สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับดิฉันคริสติน่าแซ่แต้นะคะและในวันนี้นะคะดิฉันเป็นแขกรับเชิญนะคะในรายการรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ค่ะเพราะว่าตอนนี้พิธีกรหลักของเรานะคะกำลังถักเปียนะคะอยู่นะคะดิฉันก็เลยเข้ามาเปิดรายการก่อนเลยค่ะและในวันนี้นะคะขอเชิญพิธีกรหลักประจำรายการรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้คุณ
สวัสดีค่ะ
พรฟ้า สวัสดีค่ะ
แบบใหม่แบบ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะก็คือให้เป็นแขกรับเชิญเปิดแล้วเรามาไงมันก็จะได้เป็นแบบใหม่
เพราะมัวแต่ถักเปียอยู่อันนี้เป็นเบลแอฟแอฟ
ถูกต้อง รู้อะไรไม่สู้รู้งี้รายการ
รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ใช
ใช่
แล้วแหละมีเหตุผลเนาะ ไปเจอผู้ชายสรุปไกด์ไม่ตื่นค่ะไกด์คือกู
อ๋อใคร
ตื่นมาปุ๊บ อย่างนี้เลยอะแบบ
จะถ่ายข่าวมาบอกเลยนะแบบบหนึ่งเลือกบสองบอกว่าไม่สน
ข่าวกองหรือเปล่า
กองมาแล้วเนี่ยกองมาแล้ว
โสดค่ะ
เราเคยเจอผีไหม
พูดไม่ได้ว่าเคยเจอหรือเปล่า
อ่ะแล้วเราไม่เคยมี feel แบบขนลุก
ต้องโดนไซคออะไรอย่างเงี้ย ก็เธอไม่ได้บอกนี่ว่าขนมันก็ขนลุก
โอเคได้
เคยไป Thailand Got Talent อ๋อเคยไป The Voice ด้วยคิดว่าจะไม่ไปประกวดอะไรอีกแล้ว
คือเป็นคนชอบอยู่อะไรกับเขียวๆมีต้นไหนที่แบบ
ใช่
ปลูก
กัน
โลงี้ซื้อนั่นแล้ววันนี้พรฟ้าขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Elite Care นะคะสปอนเซอร์ใจดีของเรานั่นเองนะคะเพราะวันนี้ค่ะ Elite Care นะคะมาแบบเซรั่มค่ะสำหรับใครที่เป็นสิวผิวของเราเนี่ยรู้สึกว่าอ่อนแอนะคะตัวนี้จะช่วยได้ดีมากๆนะคะกับ Elite Care Water 11 Overwhelming Serum ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่เป็นผิว sensitive แล้วก็ผิวที่เป็นสิวค่ะวิธีการใช้นะคะก็หยดลงไปนะคะใช้บำรุงผิวหน้าของเรานะคะเนื้อเซรั่มของเขานะคะซึมซาบได้ดีมากๆและที่สำคัญคือช่วยให้ผิวของเรานะคะได้รับการปลอบประโลมนะคะแล้วก็ทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะคะใครที่กำลังมองหาเซรั่มดีๆสักหนึ่งตัวนะคะก็ต้องเป็น Elite Care Water 11 Overwhelming ตัวนี้เลยค่ะ อุ๊ยแต่เห็นแบบนี้เห็นแบบเนี้ยในโลกจริงกับโลกโซเชียลคิดว่าตัวเองต่างกันไหมเพราะที่รู้มา contrast มากเหมือนกันนะที่ใส่ชุดขาวมาวันนี้ก็คือพี่นี่ดูเป็นคนธรรมะธรรมโมมากไปเจอได้ยังไงว่าแบบอุ๊ยเราเอาธรรมะเข้ามาใช้ ในโลก
เมื่อก่อนอ่ะจะไม่ค่อยได้แบบใกล้เคียงกับคำว่าธรรมะเลยจะใช้ชีวิตแบบโอ้โหแบบสุดโต่งมากอะไรอย่างเงี้ย
สุดโต่งถึงขนาดเบอร์ไหน
สุดๆเลยอะอบายมุขอะไรแบบมาหมดเลยอะได้ไปเจอแบบอาจารย์ถวันดัชนีไปศึกษาแบบเชิงลึกนิดนึงไปแบบปรึกษาปรัชญาของเขาการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตอะไรของเขาอะไรเงี้ยศิลปินอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ชอบศิลปะอยู่แล้วด้วยเราก็แบบดูงานเขามาอะไรมันคือการเรียนรู้วิถีใครวิถีมันจริตใครจริตมันอะไรแต่เรารู้สึกว่าเหมือนเราก็ได้แบบอะไรจากการศึกษาธรรมะมาแบบบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเอามาใช้กับชีวิตประจำวันของเราที่มันแบบจากชีวิตที่มันแบบสูงสูงสุดๆอะไรเงี้ยเราก็กดลงมาให้มันแบบ
อ่า
balance ในการใช้ชีวิตให้มันแบบเรียบง่ายแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย
พี่นิวจบไกด์
ก็จบอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจบปุ๊บก็ไปทำงานไกด์ประมาณปีนึงอะไรเงี้ยแล้วก็มาเป็นเน็ตไอดอลสมัยนั้นเรียกเขาเน็ตไอดอล
ตั้งแต่ยุคไหนเลยไฮไฟว์
ไฮไฟยังนะยุค Socialcam เหมือนแบบเป็นแพลตฟอร์มลงวิดีโออ่ะเขาเรียกเหมือนคล้ายๆ
อ่า
TikTok สมัยเนี้ย
อ่า
แต่สมัยก่อนเป็น Socialcam แอป Socialcam
แต่ตั้งแต่ก็คือดังมาเรื่อยๆเลย
ก็ค่อยๆแบบสะสมแฟนคลับมามั่งเรื่อยๆเรื่อยๆโดนด่ามั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ย
วิชาไกด์ก็เลยไม่ได้ใช้แหละ
ใช่ก็เลยไม่
แต่เห็นอย่างเงี้ยวิชาไกด์เป็นคนที่ความรู้แน่นมาก
เอาเป็นว่าเราแต่งเรื่องเก่งดีกว่า
ฮะ
เอาจริงเวลาเราทำไกด์ใช่ป่ะเราจะไม่ค่อยแบบอิงแบบวิชาการซะเยอะเพราะเราก็ไม่ใช่เป็นไกด์แบบวัดวังไงเราก็เป็นแบบไปแบบเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราจะแบบเหมือนแทรกเกล็ดแล้วก็เน้นความสนุกสนานอะไรเงี้ยมากกว่า
อ่า อ่า อืม เอาไปสายแบบว่าไกด์ entertain นะ
entertain ใช่ใช่แต่เราก็ต้องมีแบบพื้นฐานความรู้แบบเรื่องนั้นๆไว้บ้างสถานที่อะไรเงี้ยเพราะเราเอาตามแบบตัวเอง
อ่ะ
เป็นบรรทัดฐานไงแบบเวลาเราไปเที่ยวเราก็ไม่อยากไปนั่งฟังโอ้โหอันนี้อะไรอย่างนั้นเก่าอะไรอย่าง
ใช้ศอกเท่านี้วัดเท่านี้แบบความสูงเท่านี้
อะไรอย่างนั้นไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็มีบ้างนะไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มี base จาก True Story แล้วก็แบบบวกเข้าไป
ใช่ แต่งเรื่องไปมั่งอะไรมั่ง
เคยนำเที่ยวที่ไหนแล้วเราชอบที่สุดทริปไหนที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยไกด์อันนี้เราชอบ
จริงๆชอบเกาหลีนะ
ชอบคน
ใช่ชอบผู้ชาย ชอบผู้ชายเกาหลีเราก็เลยรวมเป็นเรื่องทำงานไปเพราะว่าเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งไปเกาหลีเป็นบริษัททัวร์ของเพื่อน
อ่า เออ
ไปเจอผู้ชายแล้วก็ผู้ชายก็พาไปกินโซจูบอมแล้วช่วงนั้นเราไม่รู้ว่าโซจูบอมมาคืออะไรว่าเราไปครั้งแรกใช่ไหมก็คือไปโซจูกับเบียร์ที่กินป๊อกลงไปอ่ะ
อุ๊ย เออ อ่ะ
สรุปไกด์ไม่ตื่นค่ะ ไกด์คือกู
อ๋อไกด์ แล้วลูกทัวร์ทำไงอ่ะ
ลูกทัวร์อยู่ลอตเต้เวิลด์แล้วตอนประมาณบ่ายโมงลอตเต้ที่ช้อปปิ้งอ่ะห้างลอตเต้หรืออะไรอ่ะบ่ายสองแล้วค่ะ ตื่นมาปุ๊บ อย่างนี้เลยอ่ะแบบรีบโกยของนั่งแท็กซี่ตามเลยอ่ะ
อ๋อแต่คือเขาก็มีรถที่ไปส่งลูกค้า
ใช่เขามีไกด์ local ด้วยไง
อ๋อไม่
ไกด์ local คนนึงแล้วเราเป็นแบบเหมือนทัวร์หัวหน้าทัวร์
หัวหน้าทิ้งลูกทัวร์มีอยู่จริงเหรอ
ใช่นี่แหละ
แล้วถ้าทุกวันเนี้ยถ้ามีคนจะบอกว่าคุณนินิวคะแบบอยากได้คุณนินิวที่เป็นเน็ตไอดอลมาเป็นหัวหน้าไกด์อะไร
บัตรหมดอายุแล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้ไปต่อเลย
โอเคโอเคคราวนี้มากิจกรรมยามว่างของพี่นินิวทำอะไร
ถ้ากิจกรรมยามว่างจริงก็รดน้ำต้นไม้
คือเป็นคนชอบอยู่อะไรกับเขียวๆชอบใบอะไรเขียวๆมีต้นไหนที่แบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ปลูกต้องปลูกที่บ้านต้องมี
กัญชา ก็ชงมาขนาดนี้
<laughs>
ดูที่จะไปต่อยังไงไงต่อจ๊ะ ไปต่อให้ได้นะ
ขึ้นจอจริงเนี่ย <laughs> ขึ้นเฉพาะเลยไหมก็คือเป็นคนชอบปลูกต้นไม้
ความฝันอยากมีแบบ
สวน
บ้านที่มีแบบต้นไม้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมีดอกไม
แล้วที่ราชบุรีตอน้นี้มีไหม
มี
เคยมีแฟนไหม
ถ้าเคยมีแฟนไหมเคยนะ
เคยมีแฟนไหม
แต่นานมากแล้วแบบสมัยมัธยมอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยจะถ่ายข่าวมาบอกเลยแล้วแบบบหนึ่งเลือกบสองบอกว่าไม่โสด
ข่าวกองหรือเปล่า
กองมาแล้วเนี่ยกองมาแล้ว
โสดค่ะ โสดค่ะ
อันนี้ไปคุยกันเองแล้วกันนะคะ
เออแบบ
มีแฟนมาแล้วกี่คนดีกว่ามีแฟนมาแล้วกี่คน
ฟังเพลงเศร้า ถ้าแบบอันนี้จริงๆอ่ะสอง
แบบรักเอยเตยหอมนานๆอย่างเงี้ยหรอ
เออแต่นานมากแล้วนะนานมากแล้วอะ
อ่ะแล้วตอนนั้นแบบมันเกิดเรื่องอะไรมันถึงต้องแบบเอ้ยแยกทางกันไป
คนแรกก็คือเขาเอาบลูทูธไป บลูทูธโนเกียสมัยก่อนที่มีสายอะ
มิดเหรอ มิดเหรอ มิดเราเหรอ
เออเป็นมิตร เอาไปแล้วเราก็เลิกกันเลยหายไปเลย
แล้วทุกวันนี้หาเจอหรือยัง
เอาไปเลย บลูทูธโนเกียสมัยก่อนแพงนะที่มันมีสายเสียบอะที่เป็นบลูทูธอะ
เอ้ยแรงว่าอันนี้คือคนแรก
อืม
แล้วคนที่สอง
คนที่สองอยู่ไกล
อุ้ยรักแท้แพ้ระยะทางหรอ
ก็มันก็ไม่ได้อะไรแบบนั้นหรอกด้วยหลายๆเรื่อง
ตอนนั้น move on ยังไง
เป็นสมัยเด็กๆนะ ก็จะบ้าคลั่งเลยแบบร้องไห้อะไรแบบ
แล้วตอนนั้น move on ยังไงพอร้องไห้แบบ
เด็กอะเข้าใจแบบเจ้าไปนั่งริมทะเลกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นอะเออ
ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เราได้แชมป์ The Voice แต่ตอนนั้น
อะไรคือความเชื่อมโยงวะ
<laughs> ก็เราร้องเพลงแต่ตอนนั้นไง
ได้ข่าวว่ากูบอกกูไปนั่งฟังเพลง
เศร้าไปนั่งริมทะเลกับอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นอะ
แล้วมีอยู่เทปหนึ่งพี่เชียร์บอกว่าถ้าจะส่งคนที่ไปคว้ามงได้จะต้องเป็นพี่นินิวเท่านั้น
เออ
ต้องเป็นคริสติน่าแซ่แต้เท่านั้นทำไมเราคิดว่าทำไมเราจะสามารถแบบไป คว้ามงให้เมืองไทยได้
คือดิฉันคิดว่าตูดแตกเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ คือเวลาที่เราเดินแล้วเรา full turn กลับไปหมุนกล้องเนี่ยเราตีปุ๊บแล้วมันซูมมาอ๋อตูดแตกนี่เราจะได้คะแนนเพิ่มหรือเปล่าสะโพกช่วงเนี้ย มันขยายไง
หรอ มันจะเป็น signature ที่ใครก็ก๊อปปี้เราไม่ได้เพราะมันจะมีลายนี้เท่านั้น
ค่ะ ใช่เหมือนลายของม้าลายลายของยีราฟอะไรเงี้ยที่มันจะแบบ
อันนี้คือลายของคริสติน่าแซ่แต้แชมป์
ใช่
The Voice 4,000 สมัย อันนี้อยากรู้ประวัติจริงๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้มาก่อน
ก็จริงๆเราก็คือพูดเล่นกันนี่แหละเวลาไลฟ์สดร้านสตูดิโอบาร์ไงคนไม่ต้องไปตามกินแล้วนะแน่นไปหมดแล้ว
เคยคิดจะประกวดร้องเพลงแบบจริงจังไหมแบบลองไปให้เขาสักหนึ่งไป
เอาจริงนะสมัยก่อนเคยไป Thailand Got Talent แล้วผ่าน3ผ่านด้วย
แล้วไป อุ๊ยจริงเหรอเป็นคนลูกพี่เราเป็นคนลูก
จริงเออปีเดียว กับเขาไม่ได้ตัดออกด้วยคือ30แล้วมันจะเหมือนจะตัดเข้า21หรืออะไรประมาณเนี้ยเราไม่ผ่านรอบ21เนี่ยอ๋อเคยไป The Voice ด้วยเออ The Voice ตกรอบตุ๊บเลย
อุ๊ยคือตั้งแต่ส่ง demo ไป
ไปออดิชั่นเหมือนแถวสยามหรืออะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็เลย คิดว่าจะไม่ไปประกวดอะไรอีกแล้ว เกี่ยวกับร้องเพลงอ่ะเออมัน
คือ มันรู้สึกไงคะทำไมถึงแบบ
ทำไมอ่ะ
ไม่ลองอีกสักหนึ่งเหรอพี่นิว
อัดคลิปแหกปากอะไรร้องก็เป็นได้แล้ว
งั้นเดี๋ยวรอซิงเกิลของพี่นินิวดีกว่า
เอ
โอ้แต่เขามีมาแล้วนี่ซิงเกิลหนึ่งที่เป็นแบบ official เลย
บ้านนางงามขี้เมา
เอออันนี้เขาสวยนะเป็นเพลง final ด้วย
ที่บ้านนางงามขี้เมาแค่เพียงเธอก้าวออกมาเป็นแสงของตัวเอง
สามารถเดินได้ทั้งชุดราตรีแล้วก็ชุดว่ายน้ำ
ใช่แล้วอ้วนมากตอนเดินอ่ะเวทีบ้านนางงามขี้เมาเขาเปิดกว้างเขาเอาคนท้องมาลอง
แรงมาก
กินข้าวฉ่ำ
ไปย้อนดู
ลองกองซื้อมา 2 โลกินแข่งกับอีเป้ยอ่ะ
เคยมีเหตุการณ์อะไรที่แบบวิลุงงี้บ้างไหม
เป็นถ้ารู้งี้เป็นนานแล้วดีกว่า
อ่ะเป็นอะไร
นานมากละเรียนรด
เฮ้ยยังไง
ก็คือสมัยก่อนใช่ไหมสมัยก่อนตอนแบบมัธยมอย่างเงี้ยม.4
อ่า
เขาก็จะไปเรียนรดกัน
อ่าใช่ใช่ใช่แต่จบได้วุฒินะ
แล้วแบบทีเนี้ย ไม่จบ
คือยังไง
ก็คือเรียนไม่จบไงเพราะว่าคือเพื่อนที่เป็นกระเทยอะไรเขาก็จะเฮไปเรียนกันหมดอะไรเงี้ยคิดว่ามันไม่ใช่เราไม่สามารถจะไปอยู่แบบนั้นได้อะ
อ่า อ่า เออ
เข้าใจป่ะหมายถึงแบบยืนร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
เราเคยเรียนอยู่ปีหนึ่งใช่ป่ะ
อืม
จนแบบไปเรียนยิงปืนอะอะไรปลย11หรืออะไรสักอย่างเคยเรียนป่ะ
ไม่เรียนรด
ไม่ได้เรียนรดหรอ
ไม่เรียนรด
แหละที่มันพอเรียนเสร็จแล้วมันจะมีแบบ
ให้ที่ยิงปืน
ยิงจริงๆอะ
ใช่ใช่
ไปยิงจริงๆเลย
แล้วคือมันน่ากลัวตอนขึ้นลำหรือมีลำ
ไม่น่ากลัวตอนมีลำไม่น่ากลัวมีลำชอบแต่แบบหมายถึงแบบมันจะเป็นเป้าแบบประมาณแบบ10 เป้าอย่างเงี้ย
อุ้ย
ยิงปุ้งปังปังปังมีท่ายืนท่านั่งอะไรอย่างเงี้ยประกาศชื่อมา7 นัด8 นัด3 นัดมาถึงฉันเป้าสะอาด
ยิงไม่โดนสักลูกไหนสะอาดเหรอ
ไม่เป้ารู้เป้าที่ยิงเป้าที่ยิง
ก็คือไม่เข้าเลย
ไม่เข้าเลยแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะแล้วเราที่แบบจุดแบบแตกหักเลยของการเรียนรดอก็คือทั้งกองร้อยอะโดนทำโทษอะไรก็สักอย่างจำไม่ได้ละแล้วเขาก็ให้กลิ้งกับพื้นอะพื้นสนามอะที่แบบที่เราเรียนอะเรานึกภาพนะทุกคนนอนกลิ้งกำลังกลิ้งกันหมดกลิ้งกลิ้งกลิ้งแล้วอีกระเทยเนี่ยลุกขึ้นมา
เออ เออ เออ
กลางคนที่กลิ้งอะแล้วแบบทหารเขาแบบทำไมเป็นไรทำไมไม่กลิ้งขี้หมา
เออ อ๋อ
ขี้หมาค่ะ
เพราะว่า ถ้าเรากลิ้งไปก็คือ
ก็คือเหลืองเต็มเสื้อกูเลยแหละก็เลยบอกว่าขี้หมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องกลิ้งไป มันจะกลิ้งเราขี้หมาได้ไงแล้วเราต้องนั่งรถเมล์กลับบ้านไม่ได้
เออ
ก็เลยแบบไม่ได้แล้วก็ต้องลุกขึ้นเลยอ่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็
แล้วก็ไม่ออกเลย
แล้วก็ออกเลย
คิดว่ามัน
เอาก็ไม่จบหลักสูตรเฉยๆก็คือแตกหักกันไป
ใช่ไม่จบหลักสูตร
ก็คือถ้ากลับไปรู้งี้ตั้งแต่แรกคือไม่เลือก
ไม่เรียนดีกว่า
ได้มูไหมคะเพราะเห็นพี่นินิวยังเป็นจริงเหรอ
ไม่มูเลย เมื่อก่อนอาจจะเคยแบบบูชานั่นนี่อะไรเงี้ยแต่เนี้ยไม่มูเลยไม่ขอพรอะไรไม่
แต่คือก็คือไปไหว้สักการะอะไรปกติ
ก็ไปเคารพ
อ่า
เพราะว่าทุกคนเขาก็เคารพทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นแบบโบสถ์วัดหรืออะไรที่คนอื่นเขาเคารพอะเราก็ไม่ควรที่จะไป อะไรเงี้ยเราก็ไหว้ตามเขาก็เคารพ
แล้วถ้าพี่นินิวไม่มู เราเคยเจอผีไหม
พูดไม่ได้ว่าเคยเจอหรือเปล่าก็ไม่เคยเห็นเป็นแบบ เป็นตัวหัวขาดเป็นกระสือลอยมาอะไรเงี้ยไม่เคยแต่เราต้องไม่ลบหลู่นะ
อ่า เออ อืม
เราต้องคนอื่นเขาเชื่อเราก็
อ่ะแล้วเราไม่เคยมี feel แบบขนลุกขนชัน
ต้องโดนไซคออะไรอย่างเงี้ย อ้าวก็เธอไม่ได้บอกนี่ว่าขนมันก็ขนลุกปะ
โอเค ได้ถ้าไอที่สิ่งที่จะทำให้พี่นิวขนลุกได้เนี่ยก็คือไซคอจังหวะไหนพีคสุด
ก็เนี่ยค่ะจังหวะขนลุกเนี่ยเริ่มชอบละ
หมายความว่าให้สังเกต
ค่ะให้สังเกตถ้าขนเริ่มลุกเนี่ยโอเค อาจจะถึงจุด
ไปต่อได้
ใช่
โอเคมีที่จริงพี่นิวเป็น produce ได้นะ
โอ้ยฝนตกนานแล้วดิว่าเราหัวเรามันเป็นเจนใหม่ไงอะไรเราก็สดใหม่กว่าเขาอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้คือ
สี่ อีฝน69แล้วนะอายุอะ
จะแซ่แล้วเหรอ
อาจจะแซแล้วแหละ
ตอนนี้ขนลุกแล้วนะ
เออขนลุกแล้วน่ะเราใช้คอ
เอาฝากผลงานก่อนพี่นิว
ก็อันนี้ออนปีไหนคะ อ๋อออนเร็วสุดก็ผลงานก็จะมีสตูจ็อบมีโตวาเทยนะคะทางช่อง YouTube ออนไลน์
อุ้ยแอบถามสตูจอบชอบอาชีพไหนที่สุดที่ไปทำเพราะไม่รายการสนุกมากเลย
ไม่ค่อยชอบนะคะไม่ค่อยชอบทำงาน <laughs> อาชีพที่แบบ ที่มีพ่อค้าหล่อๆอะลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นเมียเขา
ก็เราไปเป็นกันแล้วทายาทเหรอเป็น
ใช่ไปเดี๋ยวอีกหน่อยก็ปีหน้าก็จะสมรสเท่าเทียมแล้วไงถ้าใครมีสมบัติพระสถานอะไรก็อยากแต่งงานกับดิฉันก็ได้นะคะเดี๋ยวไม่ได้ตลกให้แม่คุณดูค่ะ
สะใภ้ แล้วเราไม่เครียดแน่นอน
ใช่หรืออาจจะเครียดกว่าเดิม
แล้วโต้วาเทย topic ไหนที่รู้สึกว่าโต้แล้วสนุกที่สุด
topic ผีไทยหรือผีต่างชาติรู้สึกว่าภูมิใจมากนี่อยู่ฝั่งผีไทยไง แล้วรู้สึกว่าชนะเพราะฝั่งมันมีกันเยอะแล้วเรามีคนเดียวไง คือผีไทยเก่ง
เก่งกว่ายังไง
มีแต่หัวก็ลอยได้แล้ว ไม่ต้องมีอะไรเรนเดียร์ไม่ต้องเอาใครพาบินเลยบินเองเลยน้องสือ
ลำไส้มีแก๊ส
เราชนะด้วยความสามารถหรือหน้า
ทั้งสองค่ะเพราะว่าคนเราเนี่ยนะคะการที่เราจะมีความสามารถแล้วก็ความสวยไปด้วยเนี่ยก็สามารถทำให้เราพิชิตมงได้ใช่ไหมคะ
และนี่คือพี่นินิวค่ะ ไม่ตายไหมของจริงเคยมีเหตุการณ์ไหนที่ใช้คำว่า แบบหมั่นเคี้ยวตัวเองแล้วรู้งี้ไหม
ก็เรียนรด.นี่แหละค่ะ รู้งี้ก็จะไม่ไปเรียนตามเพื่อนอยู่เรียนลูกเสือ กระบี่กระบองเลยดีกว่าทับขี้หมา
พอขี้หมาก้อนอะ
ใช่ขี้หมาก้อนนั้นไม่มีใครจะทำร้ายเธอนอกจากเธอกลิ้งทับของเธอเอง
อุ้ยตอนปาร์ตี้เคยเปย์ผู้ชายไหมไม่แบบนี้ไม่เปย์หรอก
เปย์สิ
เอาหรอเราใช้เงินแก้ปัญหาเลย
เออ ใช่แต่ไม่ได้เปย์แบบเยอะเป็นอะไรเปย์แบบลีโอ3 ขวดหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลา
แค่นั้นได้หรอแปลว่าเราเป็นคนสวย
เออเขาคงหิวเหล้าแล้วมั้ง หิวเหล้าหิวเบียร์อะไรอย่างเงี้ย
เอาหรอเอาหรอเราคอแห้งหรอคอแห้งกด
เออ
subscribe หรือยัง
ยังเลยนะคะ
อ๋อสับแต่ตะไคร้
ค่ะเดี๋ยวกลับไปจะทำการ สับตะไคร้เลย
แต่วันนี้จริงๆอ่ะคือบ้านของศัตรูเราอ่ะอยู่นี่หมดแล้ว
บ้านนี้ผมเช็ดตีน
อุ้ย อ๋อถึงว่ามีกลิ่น
ใช่ออกมาจากนี่ค่ะ